ไปกันต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะคุณผู้ชม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และหลวงปู่หนูอินค่ะ ประธานพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเสมาพุทธศิลามารวิชัย รุ่นยอดสุดรวยรวยเหรียญที่ระลึกครบรอบ 111 ปี โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสารอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นายสนั่นโพอักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระราชศีลโสภิตหนูอินกิติสาโร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเสมาพระพุทธศิลามารวิชัย รุ่นยอดสุดรวยรวยเหรียญที่ระลึกครบรอบ 111 ปี โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์โดยมีพระธรรมวชิระนิวิทย์ที่ปรึกษาคณะภาค 9 วัดประชานิยม พระเมธีวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์และมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการครูนักเรียนและประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมพิธี
สำหรับเหรียญเสมาพระพุทธศิลามารวิชัยรุ่นยอดสุดรวยรวยจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกครบรอบวันสถาปนา 111 ปีโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์และเพื่อเป็นการระดมทุนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษารวมทั้งเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ โดยปลุกเสกวาระที่ 1 นะครับณวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครโดยพระวชิระรัตนรังสี และพระครูโสธิธรรมโสพล ดร.พระอาจารย์แว่น ธรรมรักขิโตนะครับ และปลุกเสกวาระที่2นะครับณวัดป่าเมตตาธรรมอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ลักษณะของเหรียญด้านหน้าจะเป็นพระพุทธศิลามารวิชัยและด้านหลังเป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเขียนยันและตั้งชื่อรุ่นว่ายอดสุดรวยรวยครับ
ยอดสุดรวยรวยนะคะ
แม่